อ้าวสวัสดีครับวันนี้มีโอกาสดีได้พากันมาทำบุญนะครับนี่น้องข้าวสวยกับข้าวหอมแล้วก็แม่ วันนี้จะพามาดูโบสถ์ที่ทำจาก จากอะไร
จากผลไม้กลายเป็นหิน
อ่างั้นไปแนะนำหน่อยซิว่ามันเป็นยังไงผลไม้กลายเป็นหินที่เกิดขึ้นจากการทับถมของฟอสซิลในระยะเวลานับ ล้านปีหมื่นปีพันปีล้านปีเราไม่รู้แต่ที่แน่คือเป็นผลไม้ที่กลายเป็นหินแล้วเราเองก็ไปเจอแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ในการก่อสร้างเรามาทำเป็นพุทธเขาเรียกว่าอะไรพุทธสถานพื้นที่ตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆในช่วงประมาณน่าจะยังอยู่ประถมนะ ตัวนี้ไปเอามาจาก มาจากเขตของอำเภอโพไซ เนี่ยเนี่ยอย่างที่แตกเห็นไหม มันจะมีเม็ดอยู่ข้างในเนี่ย เป็นอย่างนี้ เม็ดโพรง เขาเรียกว่าเป็นซากฟอสซิลโบราณที่มันมีอยู่ ในพื้นที่ถ้าเป็นที่โคราชเขาจะเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินแต่ที่นี่ใช้ ไม้ผลไม้ที่เป็นหินเอามาทำเป็นพุทธสถานโดยโครงสร้างประกอบเพื่อแปะประดับ อตอนนั้น พากันคิดหรือพูดกันก็คือมันเรียกว่าไม้มณีโคตร ซึ่งผมเองตอนเป็นเด็กๆผมก็ไม่เข้าใจ แต่รู้แต่ว่าเพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกในสมัยนั้น ก็คือ พวกไม้และผลไม้ที่มันทับถมและกลายเป็นหินเป็นซากฟอสซิลที่ระยะยาวอ่ะ แล้วชาวบ้านไปขุดทำไร่ทำสวนแล้วก็เห็นเขาก็เก็บเก็บรวบรวมและทางวัดก็เลย ขอสะสมมาเพื่อเอามาทำโบสถ์ทำพระพุทธสถาน มีตรงจุดนู้นด้วยครับหลังเก่า อ่ะพามาดูมาถึงแล้วครับอันนี้เป็นโบสถ์อีกหลังหนึ่งที่เป็นองค์พระนะครับนี่คือฐาน คือมันเป็นเนื้อของไม้ที่เป็นซากฟอสซิลโบราณ จริงๆแล้วสมัยนั้นน่าจะสามสิบกว่าปีแล้วนะครับ คำว่าสมัยนี้ซึ่งในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของการเก็บรักษาซากฟอสซิลเพื่อการศึกษาและสมัยนั้นชาวบ้านก็จะเห็นเป็นแค่ของแปลก แล้วก็ทางวัดก็คือนำมาเก็บรวบรวมแล้วมาทำเป็นองค์พระ นะครับ ถ้าหลายๆคนชมวิดีโอนี้อาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมไม่เก็บเข้าพิพิธภัณฑ์นู่นนี่นั่นคือสมัยนั้นนะชาวบ้านเองการเข้าถึงแหล่งความรู้หรือความเข้าใจก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ตรงองค์พระท่านเนี่ยก็คือเก็บมา สะสมดูเพดานนะครับข้างบน เป็นฟอสซิลที่เกิดจากผลไม้ ผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้ยังเหลืออยู่ไหมที่โพไซนะ อันนี้เขาเรียกว่าไม้มณีโคตรก็คือหมายถึงว่าไม้ที่มีอายุ ของฟอสซิลนับล้านปีที่เกิดทับถมเป็นตะกอนดินแล้วก็เป็นชั้นหินเป็นหินแต่ยังลักษณะของเนื้อไม้ อย่างที่โคราชที่พูดถึงอ่ะที่ก็มีผมเคยไปก็คือพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน แต่ที่นี่เอามาทำเป็นองค์พระ นี่คือ บ้านโคกเลาะอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานี พื้นที่นี้ก็คือ เป็นวัดป่านะครับวัดป่าบ้านโคกเลาะ วันนี้ผมและเด็กๆและคุณแม่พากันมาทำบุญนะครับมีโอกาสมาทำบุญ ก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายวิดีโอไว้ให้ท่านหลายๆท่านที่มีโอกาสได้ผ่านหูผ่านตา ได้รับชมรับทราบในเรื่องของเรื่องราว ของพื้นถิ่น อำเภอกุดกระปุ้นมีอะไรดีๆที่หลายๆคนอาจแค่ขับรถผ่าน เอ่อ ที่นี่มีพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินและก็มีกล่องนมโบราณด้วยไม่รู้ใครกินแล้วไม่เอาไปเก็บ เอาไปทิ้งถังขยะให้หน่อย <laughs> อย่างเงี้ยไม่ช่วยกันดูแล เอาไปเก็บหน่อย
ผมมีผมมีเอาหาผมเห็น
อ้าวจริงเหรอ ก็ได้ว่าเอามาบูชาพระอะดิ แต่ดูไม่สวยเลยทำ